สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนนี้ 10 โมง 40 นาทีครับ บรรยากาศก่อนเที่ยงครับ นี่เวทีก็เสร็จแล้วนะพี่น้อง เวทีก็จะเสร็จแล้วนะครับผม เวทีก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ยอด ฮะ โอ้ ฮะ ข้างหน้าเพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ครับผม โอ้ แดดดีครับวันนี้ แดดดีมากๆ เลย วันนี้รับรองว่าสนุกกันแน่นอนนะครับ บรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงครับ เวทีก็โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม มาแล้วสายัณห์ซาวด์มาแล้ว เตรียมความพร้อมแล้วครับ ลำโพงเราจวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับ นี่บนเวทีสุดยอดครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ใต้เวทีก็อยู่ได้แล้วพี่น้อง รถอีกคันบ่ทันมานะครับ คันยังมาไม่ถึงเลยนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ เหลือแผงหลังครับนิดหน่อย ครัวก็มาแล้ว ครัวก็มาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อแลงมาม่วนนำกันครับพี่น้อง บางพลี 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 โครงการ 3 นะครับ เริ่มแต่ 6 โมงแลงครับพี่น้อง มื้ออื่นนวนครครับ นวนคร เลิกตี 2 นะครับพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วันที่ 10 อ้อมน้อยนะพี่น้อง ใกล้หม่องใดอย่าลืมให้กำลังแรงใจครับผม บรรยากาศสดๆ ตอนนี้เลยครับ สดๆ ก่อนเที่ยงนะครับ โอ้ มีต้น รถก็สิมาอยู่นี่แหละ รถพระ รถพระ ครัวก็มาแล้วนะ พี่น้อง สวยงามมากเลยครับ กับบรรยากาศ ตอนนี้นะครับ ให้กำลังใจทีมงานครับผมพี่น้อง วันนี้ลมไม่แดดเท่าไหร่นะครับ แดด แต่ว่าช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ พุ้นล่ะมันสิแดด แต่ว่าลมแฮงครับ ลมแน่นี่บ่มีฝนพี่น้อง มาโลดพี่น้อง มื้อแลงมาม่วนนำกัน เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ 6 โมงแลงนะครับผมพี่น้อง สดๆ ร้อนๆ นะครับ คุณพอหยุดแล้วนอนพักผ่อนแล้ว เริ่มกางเต็นท์แล้วครับ เริ่มกางเต็นท์แล้วนะครับ เริ่มกางเต็นท์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> โอ้ สาวทุ่งดอกหญ้า ทุ่งดอกหญ้าสวยมากเลย เหมือนต่ายอรทัยเลย ดอกหญ้าในป่าปูน สวยงามมากเลยพุ่น ป๊าด เออ ดอกหญ้าบ้านเฮา ทางผมกำลังเคลียร์พื้นที่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเคลียร์พื้นที่นะครับ เฮ็ดให้พี่น้องนั่งสบายๆ สถานที่กว้างขวางครับ สถานที่กว้างขวางครับ ทีมงานเฮา อ๋อ สวัสดีพี่ช้าง สวัสดีครับ
คนเรากำลัง
ครับ
ให้ความ
โอ้ รถเอียงเนาะนี่ นี่ครับ เดินกว้างครับ เพิ่นกำลังปรับที่ เอาดินมาใส่นะครับผม ให้พี่น้องนั่งสบายๆ ยอดมากเลยครับ โอ้ย นี่เพิ่นก็สิอ้อมไปนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า นี่ หม่องนี้ก็โอเค พี่น้องนี่สุดยอดแล้วนะครับ เวทีก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ นี่ มื้อแลงมาม่วนนำกัน เริ่มตั้งแต่6 โมงแลงพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้ม บะลึมตึงตั้งบะลึงตึงตั้ง
ตกแลงมาอย่าลืมนะครับผม มาจวดจาดฟาดบึ้ม บึ้มตึ้งตั้ง
ไม่มีฝนวันนี้
ระดับตับตับ
ฮะ
ฮะ
ตับตับอะไร
กลอง เสียงกลอง
ไม่ใช่ตุ่มตุ่มไม่ใช่เหรอ
เสียงกลอง
จึกจึก
จึกจึก จั่วจั่ว
จ้า
บอกมวนมวนหัวกับไอ้กานต์ชัยครับผม มื้อนี้เรามาก่อนหมู่ มาฮอดก่อนหมู่ครับ เก็บไปประมาณสี่ห้าคลิปแล้วครับผม
ว้าย หก
หกแล้ว
<laughs> เว้าเล่น เว้าเล่น
สี่ห้าก็เป็นเก้าแล้วดิ
โอ้ สองคลิปนี่ล่ะ
แล้วก็พี่น้องนี่แหละครับ
บรรยากาศนะครับผม
เบื้องหลังของความสวยงามของความสง่า ความสวยของศิลปินนะครับ ครับ มันก็จะมีงานคนม่วนนะครับ โอ้ ภาพไม่มีคนม่วน
กว้าง กว้างมากนะครับวันนี้ เพิ่นจะออกไปฮอดพู้นพุ้นบ่ ตึกพู้นพุ้นบ่
โอ้ มันเป็นงาน
เอาติ
บ่ฮอด
นึกว่าสิออกไปฮอดตึกพุ้น FC อันช้างมาแล้วพุ้น Land Rover อู้ สวยมากเลย โตโยต้าเหรอ Land Rover นี่
ครับ โตโยต้า Land Rover
แพงไหม แพงไหมๆ
สุด
ฮะ ว่าจะเอาอีกสักคัน
สุดยอดพี่
ถูกหวย 30 ล้านแล้ว
สักครู่หนึ่งนะครับผม มันก็จะได้เวลา
เออ
พี่น้องๆนะครับผมก็เปิดการเต้นนะครับ
เริ่มกางเต็นท์นะครับ เริ่มจวดจาดฟาดบึ้มกันแล้วครับพี่น้อง จารย์เหลื่อมกินข้าวแล้ว กินข้าวกับอะไรเนาะ ได้ข้าวจานใจบ่
ยังว่าครับ เราหายไปไสบุครับ
คือตาลิตนแล้วเนาะ
ยังว่าครับ โอ้ย
คนนี้ยังคือย้านเมียแท้
ยังว่า
อ้าว
ผู้ใดว่า
จะไปเว้าพื้นเพิ่นไหมล่ะ
ข้อยบ่ฮู้ว่าเจ้าอยู่นี่ ข้อยเว้าเล่นซื่อๆ
บ่
เออ เจ้ามันสิได้ย้านเนาะ
ผู้ใดข่าวมา ผู้ใดเป็นคนโผล่มาข่าวมาผู้แรก
พ่อใหญ่หวัง พ่อใหญ่หวัง
ว้าว
เอานิสัยเพิ่นมาใส่เห็นไหม
อ๋อ
เอานิสัยเพิ่นมาใส่ก็ว่าหมู่เป็นคือเพิ่น
คิดว่าผู้สิย้านเมียคือเพิ่นน่ะ
เออ
เออ แล้วมื้อนั้นก็ไปเก็บสุดเก็บหัวซอยเมียผู้นี้
ฮะ
เออ ไปเพิ่นยันไปเก็บหัวซอยเมีย เมียวะ
อะติ
ไปหวังว่าซั่น
เออ
กำลังนั่งโซนกับหมู่ว่าซั่น
เออ เออ
มาเก็บหัวเจ้าไปเลี้ยงมันก็เลยจุกจุกไป โอ้ย
<laughs>
ว่าจีว่าว่าอยากว่าถ้าว่ามันดัง16
มันยาวเนาะมันยาวเนาะครับ
ยาว
โอ้ย
แต่ว่าเราก็ไปสบายแล้วล่ะ
เอาเราไปยังว่าเราไป
เอาเราไปเตรียมขึ้นบ้านไหม
โอ้เจ้เราไปสบายมัน
เออเราสบายเราขึ้นบ้านไหม
ขึ้นบ้านไหม
เออเออ
เอาก็ดีใจน้ำเล่าเนาะ
ดีใจแล้วเราเสียดายแต่ห้ามบ่ได้ไปเนาะมันติดงานเนาะ
มันไกลเขาไปว่าได้
มันไกลมันติดงาน เราคือบ่ขึ้นวันที่14ไปหั่นเนาะ
จังหวะมือดีที่มือดีเพิ่นที่
เนาะ มือดีมั้ง11นี่มือดี
แม่น
มือสันวันดีอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณอาจารย์จ้าเชิญสบายเชิญแสบเชิญแสบครับนี่คือบรรยากาศช่วงขออยากจะงูเราออกมา
ครับ
นอนในเด้อซิดเอ้ยมืออนครับรถทางไกลได้อมืออื่นน่ะ ไกลบ่มืออื่นถึงลอยบ่ลอยคุณบ่ไปกับโอ้ตุ๋ยพระท่านมาเนาะเอ้าพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเด้อพี่น้องนะครับผมพอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งหักแพงกันพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจอย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องพ่อใดค่าเซเว่น <laughs> ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ขุสุคนขอบคุณพี่สาวจากเยอรมันด้วยนะครับโอนอันมาให้ใส่นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่รัตนานะครับผมขอบคุณมากมายเลยนะครับหักแพงกันตลอดไปนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องมื้อแรกพอกันครับ 18.00 น เริ่มเป็นต้นไปนะครับจวดจาดฟาดเบิ่นครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางพลีนะครับบางพลีนะครับ สวัสดีครับ